ปมใหม่ไทด์ เอกพันธ์เจอแตงโมฟันหักใบหน้าตาซ้ายขวาช้ำบวมไม่เท่ากันผิดปกติ อั๋น ภูวนาทนั้นครับได้โพสต์คลิปและภาพจากรายการดราม่าวันนี้ที่เจ้าตัวนั้นทำหน้าที่เป็นพิธีกรสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของไทด์ เอกพันธ์ถึงสภาพศพของแตงโมนิดาพร้อมกับแคปชั่นครับว่าประเด็นใหม่ตอกย้ำใจให้หวั่นไหวเกิดอะไรขึ้นกับแตงโมเอกพันธ์พูดครั้งแรกกับอันว่าเจอแตงโมในสภาพฟันหักและใบหน้าซ้ายขวาช้ำบวมไม่เท่ากันอย่างผิดปกติ ฟังชัดจากปากพี่ไทยและคุณหญิงหมอพรทิพย์ยาวหน่อยแต่ได้ความรู้ครับ #แตงโมนิดา #อั๋น ภูวนาท #คลิปไวรัล #รายการไวรัล #คลิปนี้ต้องดูโดยไทด์ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นั้นเล่าว่าตอนพลิกหน้าน้องให้เขาถ่ายรูปตาซ้ายถลนออกมาตาข้างขวาปิดบวมช้ำเลือดช้ำหนองออกมาแต่ปกติถ้าไม่ถูกตีหรือโดนของแข็งกระแทกใบหน้าตาสองข้างจะเท่ากันปูดเท่ากันสองข้างฟันของน้องหักด้วยฟันหลอที่ไม่ได้พูดเพราะกระบวนการนิติวิทยาศาสตร์ผ่าพิสูจน์ก็น่าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถึงวันนี้ยังไม่เห็นคำพูดอะไรตรงนี้ก็เลยขอพูดร่างจมน้ำตาสองข้างจะแตกต่างกันแบบนี้ได้ไหมด้านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นั้นเผยว่าหมอนิติเวชที่ตรวจศพจะมีคำตอบเอ็กซเรย์พวกนี้ว่าเป็นยังไงแต่บาดแผลที่ขาโดนใบพัดจากประสบการณ์แผลจะรุ่งลิ่งใบพัดเป็นเกลียวเจอแผลเดียวเป็นไปได้ยากแต่คุณไทยบอกว่าแผลลึกถึงกระดูกตรวจนิติเวชต่างประเทศนั้นอยากรู้โลหะอะไรมาโดนจะเอากระดูกส่วนที่มีรอยตัดหรือรอยแตกไปสแกนดูว่ามีโลหะอะไรจะได้ตอบได้ว่าเป็นโลหะของฟินหรือใบพัดเรือ บาดแผลบริเวณใบหน้าพอพูดแบบนี้เรื่อยๆนิติเวชมีความอิสระเขาควรจะตอบมาแล้วไม่ต้องให้สังคมสงสัยเป็นประเด็นให้พูดกันออกไปยาวมากถามว่าร่างกายทั่วไปจมน้ำปกติขึ้นมาต้องเหมือนกันไหมตาซ้ายตาขวาหูซ้ายขวาแขนซ้ายขวาเวลาจะบวมปริหรืออะไรต้องไปในทิศทางเดียวกันไหมตาถลนเป็นเรื่องปกติไหมคุณหญิงหมอนั้นบอกว่าโดยหลักการควรจะเท่าๆกันทุกส่วนแต่ก็ไม่เสมอไปอาจจะไปโดนอะไรในน้ำแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์และไทด์ เอกพันธ์กล่าว